อ่ะ อ่ะ อ่ะพี่โยอ่ะ อ่ะ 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 อ่ะพี่โย อ่ะ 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 อ่ะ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  บีโน่ โน่ค่ะ ผมขออนุญาตปัดขวาเอาเลยตามสบายค่ะ ขาดอีก จะเสร็จแล้วเหรอ พี่โย โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย user ค่ะ ตามสบาย ก็ติดตามพี่โยโย่แป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะ เสียบีโน่ค่ะ พี่ยูสวัสดีค่ะ โคจีอ่ะ โฟสตาร์พีท ไอ้คอจีอ่ะ คอจีอ่ะ เออเหอะบีโน่ค่ะ อีกนิดได้ไหมคะ